สวัสดีครับ อยู่กับช่องมายสยามซิ่งครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู RT 140 ดึงน้ำครับ ครับ ดึงน้ำครับ และดูกล่องครับและดูกล่อง ครับดึงน้ำ นี่ก็ผมใช้เป็นโครงสยามครับโครงสยาม ใช้เป็นโครงสยามตาช้างครับ ครับ ใช้โครงสยามครับ ครับ ดึงน้ำใส่แตงโมครับ ผมนะครับ RT 140ครับครับดึงน้ำ ดูครับดึงน้ำกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงบิ้กจิ๋วดึงน้ำเหมือนกันครับ นี่ครับบิ้กจิ๋วดึงน้ำครับนี่เครื่อง7แรงครับ เครื่อง7แรงเองครับดูครับ แรงแค่7แรงก็แรงเหมือนกันครับครับดึงน้ำครับ ครับ7แรงครับ โครงบิ้กจิ๋วครับ นะครับโครงผมใช้เป็นโครงบิ้กจิ๋วครับโครงบิ้กจิ๋ว นะครับ โครงบิ้กจิ๋วครับ ครับ โครงบิ้กจิ๋วครับนะครับ น้ำมันเยิ้มนะครับ ผมว่าผมจะซื้อเครื่องใหม่ครับ โครงบิ้กจิ๋วครับ นะครับ เสียงเพราะครับเสียงเพราะเสียงเพราะดีครับ ครับดึงน้ำครับ ครับ ไปเจอกันที่ตัวสยามครับ มาครับนี่ครับสยามครับ เอาไว้ย่ำนาครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใต้ล่างคลิปครับ ก็ผมขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ